อันนี้ก็พระบรมฉายาลักษณ์ของ ในหลวงรัชกาลที่หกนะครับเสด็จมาที่บริเวณนี้นะครับมาบริเวณปราสาทนี้นะครับเสด็จมาประพาสนะครับ อ่าแล้วก็ ผมตามผมตามให้ท่าน เพื่อนๆนะครับได้ ได้มาดูพระอุโบสถ หลักฐานการสร้างพระอุโบสถ ใบเสมานะครับสมัยโบราณมันจะมีสองแบบนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามีแบบเดียวนะครับ แบบแรกก็คือ แปดจุดนะครับ การฝังการฝังใบเสมาหรือสีมาเนี่ย รอบพระอุโบสถจะต้องเป็นแปดจุดนะครับ แล้วจุดละจุดจุดหนึ่งก็จะใส่สองใบนะครับแต่ว่ามันมีแบบเล็กนะครับอ่ะผมเพิ่งทราบในจารึกนี่แหละครับ ในจารึกนี่เขาจะบอกว่า <coughs> มีท่านศรีราชาภิกษุ อ่าซึ่งบาทบงกฎได้รับการเคารพบูชาแห่ง ศีรษะของบุรุษผู้มีชื่อเสียง ได้สร้าง เสมาศิลานะครับคำแปลเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย เนี่ย คือ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าคืออย่างนี้นะครับท่านศรีราชนี่นะครับ ก็คือสมเด็จพระสังฆราชในปัจจุบันนะครับก็คือเราเราแปลงมาเป็นบาลีนะครับอันนี้อันนี้ อ่าศรีราช ภิกษุนะครับเมื่อประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ปีนะขั้นขี้เลนะครับ <laughs> ให้ครูบาอาจารย์ว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้เป็นคำแปลจารึกหนองขอนนะครับอ่า ในบทที่หนึ่งว่ามีท่านศรีราชภิกษุนะครับก็คือสมเด็จพระสังฆราชในปัจจุบันนะครับเหมือนจารึกสุโขทัยในพุทธศตวรรษที่สิบแปดนะครับของพ่อขุนรามบอกว่า มีสังฆราชนะครับมีสังฆราชเนี่ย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 อันนี้จารึกหลักที่หนึ่งนะครับว่าพุทธศตวรรษที่สิบแปดหรือประมาณ อ่า เจ็ดร้อยกว่าปีนะครับเจ็ดแปดร้อยปีมาก็ เรามีสังฆราชนะครับเรามีสังฆราชแล้ว อ่าแต่เดิมมา เราเรียกว่า อ่าราชภิกษุนะครับ <laughs> ราชภิกษุต่อมาแล้วก็ใช้เป็นแบบบาลีนะครับก็คือสมเด็จพระสังฆราชนะครับ อ่า สังฆราชในปัจจุบันก็สืบมาอันนี้ในจารึกหลักที่หนึ่งก็จะบอกว่า อ่ามีเถรมีมหาเถรนะครับ อ่า สังฆราชนะครับมีสังฆราชด้วย ปราชญ์เรียนจบปิฎกไตรนะครับก็คือว่า เมื่อ พ่อขุนบางพ่อขุนพ่อขุนผาพ่อขุนบางหรือพ่อขุนศรีธราทิตนะครับ ขึ้นครองราชย์ก็เอาพระไตรปิฎกจากเมืองนี้ไปนะครับจากภาคอีสานนี่แหละครับ คือเขาเกณฑ์กันไปตั้งแต่ อ่าอีสานตอนบนตอนล่างนะครับก็ก็ก็เกณฑ์ไปขอจากเจ้าเมืองนั้นเจ้าเมืองนี้นะครับขอกำลังพลนะครับ พอยึดสุโขทัยได้ก็ถึง จากขอมสบาดโขนก็ถึงให้พ่อขุนบางนะขึ้นครองราชย์แทนนะครับพ่อขุนผาก็กลับมาอยู่เมืองนี้ตามเดิมนะครับเพราะต้องดูแลภาคอีสานอีกนะครับ แล้วต่อมาลูกหลานก็ ลงไปสร้างกรุงศรีอยุธยานะครับ เห็นไหมครับอ่ะก็เอาพระไตรปิฎกลงไปเอาอารยธรรมลงไปเพราะเขาเป็นพวกเดียวกันนะครับสุโขทัยอยุธยาเขาพวกเดียวกันนะครับเขาคือคนอีสานนะครับนั่นแหละครับ หรือคนภาคกลางทั้งหมดนั่นแหละคนภาคกลางทั้งหมดก็ไปจากภาคอีสานเพราะว่า แต่เดิมมัน อ่าน้ำทะเลยังไม่ลดลงนะครับเราก็อยู่กันที่ภาคอีสานนะครับ ก็พัฒนาปรับปรุงอารยธรรมเป็นยุคทวารวดีนะครับ เมื่อ น้ำทะเล ลดลงถึงทยอยกันลงไปนะครับไปเอาอารยธรรมลงไปด้วยนะครับภาษาภาคอีสานกับภาษาภาคกลางจึงไม่ต้องแปลนะครับเพราะว่าเป็นภาษาเป็นภาษาโคราชนะครับเป็นภาษา ไทยกลางนะครับ อ่ะนี่ครับผมให้มาดูแบบ พระอุโบสถ อ่า แบบเล็กนะครับแบบเล็กก็จะมีแค่สี่ใบนะครับ ก็จะมี ก็จะมีอ่า ใบใบ ใบเสมาสี่ใบหนึ่งสองสามสี่นะครับอันนั้นใบใบนั้นหักนะครับ อันนี้เป็นการสวดถอนออกมาแล้วก็เอาไว้ให้ลูกหลานดูนะครับ อ่า ก็จะมัน อ่าสี่จุดนะครับ อ่า สี่จุด หนึ่งหนึ่งจุดก็จะมีใบเสมาหนึ่งใบแล้วก็มี มีเนี่ยแบบกลมๆเนี่ยก็คือ ลูกนิมิตนะครับลูกนิมิตสี่ใบนะครับแต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งแบบใหญ่ นะครับแต่ที่ผมให้ดูนี่มันเป็นเป็นแบบเล็กนะครับแบบเล็กตามตามจารึกนะครับตามจารึกบอกว่า อ่าสร้างใบเสมา อ่าสี่หลักนะครับต่อหนึ่งพระโบสถนะครับ ถวายวัดสิบวัดเพราะว่า วัดนั้นยังเป็นสำนักสงฆ์ที่ยังไม่มีพระโบสถนะครับ อ่า ก็เลยก็เลยแบบนี้นะครับนี่ มาให้ดู อ่าใบเสมาแบบเล็กก็จะแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับก็ ทำ แสดงว่า พันกว่าปีแล้วครับใบเสมานี่ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดานะครับใบเสมาเนี่ยพันกว่าปีนะครับถ้าตามหลักจารึกนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ย ใบเสมาสี่หลักนะครับ ถวายวัดสิบวัดก็แปลว่า อ่า ใบเสมาสี่หลักก็คือนี่แหละครับนี่ใบเสมาสี่หลักนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับอ่าเนี่ยส่วนมันเหลือเอาไว้ให้ดูแบบนี้นะครับอ่า แต่ถวายวัดสิบวัดก็ ถวายเฉพาะวัดที่ยังไม่มีพระโบสถนะครับอ่าสิบวัดนี่ ในจารึกหนองขอนนะครับนี่ผมขยายมา อ่าเลยก็เลยตามมาดูมันมีหลักฐานเหลือที่นี่นะครับ เนี่ย แล้ว พอสวดถอนก็เอาหลักฐานมาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็พระอุโบสถหลังใหม่ก็เป็นเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย เนี่ย พระอุโบสถหลังใหม่ที่สวดถอนออกมาก็จะเป็นแบบ ใบเสมาแปดจุดนะครับ เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็ปราสาทเมืองเก่านะครับอ่า คือพระอุโบสถจะสร้างไว้ติดๆกับปราสาทนะครับก็เหมือนเมืองเสมานั่นแหละครับ ส่วนในปราสาทก็จะมี อ่าศูนย์ศูนย์รวมเทพเจ้าด้วยแล้วก็มีพระพุทธรูปต่างๆนานานะครับแต่พระอุโบสถจะอยู่จะอยู่ข้างๆวัดนะครับมีวัดอยู่ด้วยมีพระภิกษุอยู่ด้วยนะครับอ่า อ่ามันเป็นแบบนี้นะครับ อ่าพามาดูของเก่านะครับเพราะผมอยู่ใกล้แหล่งโบราณคดีนะครับอ่า ก็จะเป็น อ่าอุโบสถหลังงามอย่างนี้นะครับเนี่ยแปดจุดนะครับหนึ่งจุด อ่าสองจุดนะครับสามจุดนะครับรอบนี้ก็จะเป็นแปดจุด ใบเสมานะครับอ่าแล้วหนึ่งใบเสมาก็จะมี ลูกนิมิตฝังไว้อีกนะครับ อ่าลดจากใบเสมาสองใบ จุดจุดละสองใบนะครับแต่เดิมนะครับ ก็มาเหลือลูกนิมิตด้วยนะครับ อ่า เอาเอาลูกนิมิตแทนนะครับอ่าก็เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยดูอย่างนี้ เนี่ยข้างบนก็จะเป็น พระนารายณ์ทรงครุฑนะครับเห็นไหมครับเขาสืบทอดกันอย่างนี้เมืองนี้ <laughs> อ่า เขานิยมเทพเจ้าพระพระนารายณ์ทรงครุฑนะครับ อ่าบนพระโบสถ์หลังนี้นะครับ อ่า เนี่ย เห็นไหมครับ แปลว่า สมัยโบราณ มีพระอุโบสถมีสองมีสองแบบนะครับถ้าเป็นพระอุโบสถ ขนาดเล็ก นะครับก็จะเป็นใบเสมาสี่จุดตามหลักฐานตามหลักฐานนี่แหละครับตามหลักฐานนี่นะครับ แล้วเมื่อ หนึ่งพัน กว่าปีเรามี สมเด็จพระสังฆราชแหละครับนั่นนะครับนั่นนะ แต่ว่าเราไม่เรียกสมเด็จพระสังฆราชนะเราเรียกว่าศรีราชภิกษุนะครับก็แปลว่า อ่า ภิกษุก็แปลว่าสงฆ์นะครับ <laughs> ราชก็คือ อ่า อ่าสงฆ์สงฆ์หรือสังฆะนะครับ อ่าราชก็คือราชาสงฆ์นะครับราชาภิกษุก็คือราชาสงฆ์นะครับแต่ก็ใส่สีนำหน้านะครับอันนี้เขียนแบบ สันสกฤตนะครับพอเรามาเขียนแบบเป็นบาลีก็สมเด็จพระสังฆราชนะครับอ่าสังฆราชนะครับ อ่าเนี่ย เป็นครั้งแรกที่ผม มาเห็นหลักฐานนี้ต้องขอบพระคุณ อ่าท่านผู้แปลนะครับอ่าตั้งแต่ ท่านศาสตราจารย์ยศซีดีท่านศาสตราจารย์หม่อมเจ้านะครับหม่อมเจ้าสุภัทรดิศดิศกุลนะครับ แล้วก็ ท่านผู้ช่วย ศาสตราจารย์กังวลนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อมา <laughs> ทำให้ผมไป ไปสืบเพิ่มเติมนะครับปรากฏว่าราชาสงฆ์นี่เป็นโอรสของเจ้าเมืองนะครับอ่า ราชาสงฆ์นี่เป็นเป็นโอรสของเจ้าเมืองที่ไปถือบวชแล้วก็ได้เป็น อ่าเป็นภิกษุที่มีชื่อเสียงในแผ่นดินนะครับนะ นะครับ อ่านี่ก็ระดับสังฆราชทำ อ่า อ่าทำ ทำกฐินนะครับเนี่ยทำกฐินนะครับจารึกนี่มีการทำกฐินด้วยแล้วก็ อ่ากล่าวถึงคุณงามความดีต่างๆการ ทำบุญกุศลต่างๆบริจาคต่างๆทำให้ผมทราบว่าสมัยโบราณมีทั้ง มีมีทั้งพระพระอุโบสถแบบใหญ่นะครับ อันนี้ถ้าสี่หลัก ต่อหนึ่งวัดสิบวัดก็เป็น สี่สิบ สี่สิบหลักนะครับอ่าที่ทำแบบนั้นน่ะที่ที่ผมให้ดูเมื่อกี้น่ะ <laughs> เออ เนี่ยครับพระอุโบสถหลังนี้สร้างเมื่อปีพศ สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับแล้วก็ สวดถอนเอาหลักฐานออกมาวางเอาไว้นะครับที่ผม ที่ผมให้ดูนั่นแหละครับที่ผมให้ดูเมื่อกี้ผม ซึ่งมันสัมพันธ์กับ หลักฐาน พระอุโบสถโบราณจะมีสองแบบนะครับอีกแบบหนึ่งก็ เป็นแปดจุดนะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นสี่จุด อย่างอย่างที่ผมให้ดูนั่นแหละครับ ก็ตรงกับ หลักฐานจารึกหนองขอน พันกว่าปีนะครับเนี่ย นะครับ แล้วเรายัง ได้ทราบว่าสมัยก่อน เรามีสังฆราชนะครับเพียงแต่ว่า เราเขียนเป็น อ่า เป็นสันสกฤตก็จะเป็นสีสีราชภิกษุนะครับ ถ้าเราเขียน เป็นบาลีในปัจจุบันก็เป็นสังฆราชนะครับซึ่งมีในจารึกหลักที่หนึ่งนะครับ อ่าเมื่อเจ็ดแปดร้อยปีที่แล้วนะครับแล้วก็สืบกันมานะครับ อ่าอันนี้ก็ องค์ปราสาทที่เหลืออยู่นะครับปราสาท ปางเมืองเก่าโคราชนะครับเนี่ย ซึ่ง มีวัดอยู่ข้างๆนะครับอ่าก็อันนี้ก็ส่วนหนึ่งของวัดนะครับ <laughs> เป็นปราสาทที่ อ่า เหมือนเราเรียกว่านครวัดนะครับก็แต่ว่ามันจะมีสำนักสงฆ์อยู่ก็จะแยกเป็นพระอุโบสถต่างหากนะครับแต่ว่าอันนี้พระอุโบสถนี่เขาก็ สวดถอนออกมาก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับนั่นแหละครับอย่างที่ผมให้ดูหลักฐานมันตรงกับจารึกหนองขอนนะครับอ่า และอีกหลักฐานหนึ่งไอ้ที่ว่าแปดจุดก็ตรงกับ หลักฐานในเมืองนี้เหมือนกันนะครับอย่างหลักฐาน เมืองเสมาก็นิยมเป็นแปดจุดนะครับเพราะว่าเป็นอ่า เป็นมหาลัยสงฆ์แหละครับตรงนั้นตรงเมืองเสมานะเพราะว่าผมพบประมาณสัก ประมาณสัก เจ็ดพระอุโบสถนะครับเจ็ดแปดพระอุโบสถประมาณนั่นแหละครับอ่า ที่นับได้นะครับไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าหกพระอุโบสถนะครับแล้วก็ยังมี อ่า แล้วก็ยังมีอ่า วิหารนะครับก็ยังมีไอ้แบบนี้อีกนะครับอ่าซึ่งแยกต่างหากเห็นไหมครับจะมีจะมีวัดอยู่รอบๆวิหารอย่างนี้นะครับ อ่า นะครับ และที่ในจารึกบอกก็คือ ในจารึกหนองขอนนะครับเมื่อเมื่อในพุทธศตวรรษที่สิบสองนะครับอ่าก็ บอกว่า บริจาคสิบวัดนะวัดละวัดละสี่ใบเสมาก็คือวัดละหนึ่งโบสถ์นั่นแหละครับ <laughs> เขาจะบริจาคแต่เฉพาะวัดที่ยังไม่มีพระอุโบสถนะครับสิบวัดนั่นนะครับอ่าประมาณนี้ครับ